สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันในคลิปนี้ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ปลายนะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดแรงนะฮะ ลักษณะของพิมพ์ทรงยุคปลายจุดสังเกตอันดับแรกก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนนะฮะส่วนด้านซ้ายวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนา แต่บางองค์ก็ถูกตัดขอบชิดไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์นะฮะเมื่อเราไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์เราก็ต้องดู ลำดับต่อไปก็คือการนั่ง การนั่งถ้าคนองค์ไหนกดพิมพ์ชัดๆเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายชัดเจนที่เข่าขวา ส่วนฐานสิงห์ จะเล็กคมปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า องค์นี้ด้านหลังเป็นหลังกระดานนะฮะ เราจะเห็นร่องรอยของรอยปีรอยแยกตามขอบ แล้วก็เห็นเส้นลักฝังติดตามรอยแตกทั่วไป นะฮะ องค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย ธรรมชาติชัดเจน มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนะฮะ เราจะเห็นรอยปีรอยแยก เห็นก้อนมวลสาร เห็นรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ถูกตัดขอบด้วยมือนะฮะ เป็นงานแฮนด์เมด ด้านใน เราเห็น พระรัศมีหรือพระเกศแกะได้อ่อนช้อยนะฮะ แล้วก็พาดซุ้มออกไป พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ พระอุระนูนเด่นงดงาม ซอกแขนลึก เราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย เห็นเส้นชายจีวรชัดเจน ฐานสิงห์ เล็กคมชัดนะฮะ ฐานล่างสุดเราเห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้ด้านหลังนะฮะ เป็นหลังกระดานนะฮะ สิ่งที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนก็คือตามขอบก็มีรอยปีนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นผิวก็มีรอยแตกทั่วทั้งแผ่นหลัง แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ ด้านหน้าก็เป็นลักษณะพิมพ์ทรงยุคปลาย เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ ก็ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึก เส้นสายชัดเจน ภาพนี้นะฮะเป็นภาพด้านหลัง ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราจะสังเกตเห็น รอยแตกแล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่นะฮะ ตรงขอบตรงบริเวณนี้ เส้นลักยังติดอยู่เป็นแผ่นนะครับ เห็นกลุ่มเหล็กที่มีสนิมนะฮะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ส่วนในเนื้อพระเราก็เห็นจุดดำจุดแดงนะฮะ มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน เม็ดนี้เป็นเหล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นลัก มีดินสีเขียวด้วยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านบนนะฮะ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบริเวณขอบพระ เนื้อนี้แกร่งนะฮะ มีความหนึบนุ่ม งดงาม ดูแล้วมีชีวิตชีวา บริเวณพื้นคูหานะฮะ ก็จะเห็นรอยแตก เห็นดินกำแพงเป็นก้อนนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้ายนะฮะ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา เนื้อตรงหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการเซตตัว มีรอยแตกนะฮะ มีเส้นลักฝังติดอยู่ตรงต้นแขน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนซ้ายนะฮะ บริเวณพื้นตรงนอกคูหา ก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มีรอยแตก มีเส้นลักฝังติดอยู่ มีเศษว่านตรงนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของเส้นซุ้มด้านขวาขององค์พระ จะเห็นดินสีเขียวนะฮะ เห็นดินกำแพง เห็นเหล็กนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงบริเวณล่างสุดด้านหน้านะฮะ เห็นเส้นสายต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีกลุ่มของเหล็กนะฮะ บริเวณพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็แห้งสนิทนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาบางๆ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรง ส่วนด้านขวาจะตัดเฉียงกว่านะฮะ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาตินะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้าย ตรงนี้เป็นเม็ดของดินกำแพงนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของหัวซ้าย ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของเส้นสายบริเวณวงแขนนะฮะ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการเซตตัว รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา แขนซ้ายจะทิ้งดิ่ง ทิ้งตรงกว่าแขนขวานะครับ พระรัศมีหรือพระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูง ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มจากใบหน้า ไล่ลงมาก็เป็นบริเวณพระศอหรือลำคอนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณหัวไหล่ หน้าอกนะฮะ ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ พื้นผิวแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า เนื้อพระสมเด็จ แท้ๆแบบนี้นะฮะจะมองดูแล้วมีชีวิตชีวา มีความหนึบนุ่มนะครับ ถ้าองค์ไหนเนื้อหาแข็งกระด้างนะฮะก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพระใหม่หรือพระที่ ทำมาจากปูนปลาสเตอร์นะครับ หรือพระที่ถูกล้างมาอย่างหนัก ดังนั้นท่านใดที่มีพระ สมเด็จนะก็ไม่ควรจะล้างพระนะฮะเพราะว่าทำให้ความเก่าสูญหาย ขาดความหนึบนุ่ม ขาดความ มีชีวิตชีวาอันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ การศึกษาสะสมนะฮะต้องดูความเก่า ดูธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูมวลสารต่างๆส่วนเรื่องของพิมพ์ทรงเอาไว้ทีหลังสุดนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องตำหนิ ตรงนั้นตรงนี้เส้นโน้นเส้นนี้ นะฮะ ไม่ต้อง นำมาใช้เลยนะฮะเพราะว่าปัจจุบัน การศึกษาสะสมพระสมเด็จ เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ และหลักธรรมชาติวิทยานะครับ และปัจจุบันนี้นะฮะการเช็คอายุ พระสมเด็จ ก็เริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วนะฮะ อนาคตจะมีราคาถูกกว่าปัจจุบันนะครับ สามารถระบุได้ว่าพระองค์นี้จะมีอายุเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นหรือเปล่านะครับ ดังนั้นบางทีเราเล่นพระ โดยดูเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงนะ เส้นสายตามที่เซียนชี้ บางครั้ง เวลาไปเช็คอายุ พระสมเด็จ ก็อาจจะเป็นพระที่มีอายุไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะเพื่อที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ด้านหลังองค์นี้นะฮะมวลสารเห็นชัดกว่าด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเหล็กนะฮะ มีรอยแตกทั่วทั้งแผ่นหลังมีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ การลงรักในพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ดังนั้นพระองค์ไหนที่มีรักติดนะฮะก็ มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มวลสารก็โอเคนะฮะจุดดำจุดแดงค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เนื้อมีความแกร่ง ดูแล้วมีชีวิตชีวามีความหนึบนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงมุมนี้นะครับ หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็ยังเกาะเป็นเม็ด บนพื้นผิวนะฮะถ้าเป็นพระใหม่พระเรซิน พระปูนปลาสเตอร์น้ำยาก็กระจายไปเลยนะเวลาเราหยดไป ไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะตอนนี้ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดู ความงดงามมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จองค์นี้ถือว่าเส้นสายสมบูรณ์นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็คือมีการลงรักมาแต่เก่าก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูบริเวณพื้นคูหานะฮะ เราจะเห็นมวลสาร เป็นเม็ดเล็กๆซ่อนอยู่ข้างในเนื้อนะฮะประเภทจุดดำจุดแดง แล้วก็ยังมีประเภทดินกำแพง ก้อนใหญ่ด้วยนะครับ มีเศษลักเศษถ่านปรากฏให้เราเห็นตลอดจนมีกลุ่มของเหล็กนะฮะ เนื้อมีความหนึบนุ่มมีความแกร่งเหมือนหิน พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์มวลสารชัดเจนนะครับ โดดเด่นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอาวุธ เนื่องจากมี กลุ่มเหล็กเป็นจำนวนมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ